Euro Truck กับ American Truck มันมีอีเวนต์ฤดูหนาวก็คือ ถ้าคุณเล่นกิจกรรมนี้ เอาครัวไปส่งครบตามที่กำหนดแล้วก็เราจะได้ลายลายฤดูหนาวอะตามรูปนี้เลย แต่โปรไฟล์ในเกมของเราอะต้องเชื่อมกับ World of Truck ให้ไปที่โปรไฟล์ของเราคลิกเข้าไป สังเกตรูปโลก ถ้าใครยังไม่ได้เชื่อมรูปโลกจะเป็นสีเทาจางๆ ให้ไป Edit Profile ตรง Online Account ตรงเนี้ย ถ้าใครเคยสมัคร World of Truck ไปแล้วก็กรอกอีเมลแล้วก็ password แล้วก็ล็อกอินได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีบัญชี World of Truck ให้ไปสมัครกด Register Now มันบอกว่าต้องการไปที่หน้าเว็บเพจไหมให้กด Yes มันก็จะเด้งหน้าขึ้นมาแบบนี้ แล้วให้เลือกไปที่ New Steam User Registration กดเข้าไป มันก็จะเชื่อมต่อบัญชี World of Truck กับบัญชี Steam ของเรา กดเลือก Sign In มันก็จะรู้ว่าในบัญชี Steam ของเราอะมีเกมอะไรบ้าง ผมมีทั้ง สอง เกมเลย Account Name ให้เราตั้งชื่อ อันนี้ชื่อของ World of Truck นะ ชื่อ Account ในช่องอีเมลกับอีเมล Verify ให้พิมพ์อีเมลให้เหมือนกัน ระบบจะได้รู้ว่าเราไม่ได้พิมพ์ผิด Enter Password Password ก็คือรหัสผ่านที่เราตั้งใหม่ พยายามอย่าใช้รหัสผ่านเดิมๆ ซ้ำๆ ไม่งั้น ถ้าคุณโดนแฮกทีหนึ่งมันจะไปทั้งระบบ ให้จดไว้ในสมุดจะดีที่สุด แล้วก็ Password Verify ก็คือพิมพ์ให้เหมือนอันข้างหน้า ตรง Term of Service ก็ให้ติ๊กถูกว่าเรายอมรับเงื่อนไขอะไรต่างๆ ถามว่ามีใครอ่านไหม ไม่อะกด Create Account พอกด Create Account เสร็จ มันก็จะให้ยืนยันอีเมล กล่องจดหมายอะ่ะ แล้วก็กดยืนยันในลิงก์นั้น พอกดจากลิงก์ในจดหมายมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ Verify Account คุณยืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถล็อกอินได้ ปิดหน้าต่างนี้ไป ปิดหน้าต่างนี้ไป ไปที่ในเกมแล้วก็พิมพ์อีเมล ที่เราสมัครไปเมื่อกี้ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ หลังจากที่ล็อกอินเสร็จเรียบร้อย มันก็จะเด้งออกมาหน้าตรงนี้ รูปโลกโปรไฟล์ที่เราสัญลักษณ์สีขาวๆ แล้วก็ปิดหน้าต่าง Profile Manager ออกไป แล้วก็ลอง Continue Career มันก็จะล็อกอินแป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ยทำไม ดี แอล ซี เยอะขนาดนี้ มันบอกว่าเราจะเอา ดี แอล ซี อันไหนเข้าไปบ้าง ไองานที่จะได้ลายคริสต์มาสเนี่ย ต้องไปที่ Job ไปที่ External Contact External Contact Search คำว่า Christmas C H R I S T M A S ถ้ามันไม่ขึ้น แล้วในแผนที่เนี่ย จุดต่างๆไม่เป็นรูปเกล็ดหิมะ คุณอาจจะไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด เพราะว่าบางทีคนเราอยากเล่น mod ไง แล้ว mod มันไม่รองรับเวอร์ชันใหม่ๆ คุณก็เลย ย้อนหรือว่าไม่ยอมอัปเดต เวอร์ชันไปเล่นเวอร์ชันเก่ามันก็เลยไม่ขึ้น ให้ไปที่ Steam เนี่ยอย่างผมเล่น หนึ่งจุดห้าสอง ซึ่งมันเก่า ให้คลิกตรงนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนให้เป็น None None ก็คือเราจะมันจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้ แล้วก็ต้องออกเกมก่อน เนี่ยเห็นไหม แล้วมันก็จะเริ่มดาวน์โหลด เนี่ยพอเราอัปเดตตัวเกมเสร็จมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย พื้นหลังก็จะเปลี่ยนเป็นฤดูหนาว Live Event เราก็จะเช็คได้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราสามารถกดดูได้ quest มันเหมือน quest เออ เป็น quest ต้องทำอะไรบ้าง มันก็จะมีคำอธิบายประมาณว่า เท่าที่ผมเข้าใจนะ Personal Goal ก็คือความสำเร็จส่วนตัว ส่งของ สิบห้า ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเกมยูโรหรืออเมริกันสามารถนับรวมกันได้ เกล็ดหิมะมันเหมือนเป็นคะแนน สะสมเกล็ดหิมะไปเรื่อยๆ ให้เราไปที่ Job แล้วก็ External Contract นี่เห็นไหม มันก็จะมี เป็นรูปเกล็ดหิมะ แต่ละเมืองนี่ยังไงอะ เก้าร้อยทับหนึ่งพัน ไม่เข้าใจ อันนี้ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวต้องลองเล่นดู ให้เราไปที่ช่อง Search แล้วก็ search คำว่าคริสต์มาส มีแค่เนี้ยนะ ทำไมมันเป็น เป็นตาพายุหมุนหมุนวนๆอย่างเงี้ย คืออะไรอะ ลองดูสักอันหนึ่งเนาะ แล้วก็กดอะไรอะ กด begin เหรอ กึ่งเนี่ย เกียร์หนึ่ง เดี๋ยวขอนอนแป๊บหนึ่งนะ จอดตรงนี้ได้ไหม จอดตรงนี้ได้ อ้าว เดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งหลับ ตื่นมาก่อน เออ ถ้าหลับงานมันจะหายไหมเนี่ย ปิดไฟ ดับเครื่อง ย่อ เดี๋ยวนะ เอามอดหิมะที่ผมลงเนี่ย เอาออกก่อนดีกว่า ต้องกลับไปหน้าแรกก่อน ไปที่มอด แล้วก็เอาไอ้ Better Raindrop เดี๋ยวมันคลิกเอาออก Real Snow เหรอ Frosty ลองเอาออกหมดเลย รู้สึกว่า Real Snow เนี่ยไม่มีผล แต่ก็เอาออก Confirm Change กลับเข้าไปใหม่ ต้องเติมน้ำมัน น้ำมันเหลือครึ่งถัง เฮ้ย เจอร้านซ่อมพอดีเลย ซ่อมรถแป๊บ ล้อแดงแล้วน่ะ Service แล้วก็กดยังไงนะ Recommendation Repair all อ๋อ Repair all แล้วก็ Confirm เก้าพัน กว่า ปั๊มน้ำมัน ไม่ต้องดับเครื่องได้ไหม กด E คืออะไร อ๋อ มันให้ดับเครื่อง แล้วก็กด Enter กด Enter ค้างไว้ แล้วเติมให้เต็ม หกร้อยลิตรเหรอ แปดร้อยกว่าดอล ดีเซลลิตรละ หนึ่งจุดสามสอง ดอล ถูกมาก <laughs> แล้วก็ แล้วก็สตาร์ทได้เลย สวัสดีจ้า จะไปไหนนะ เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องไปรับงานที่ไหน ไปตาม จี พี เอส อันนี้เราสวนทางเขานั่นเนี่ย ต้องไปทางไหนเนี่ย โอ้ โอ้ บหันรถ โดนไปเก้าร้อย เดี๋ยวก่อน ทางไหนวะเนี่ย อ๋อ งงกับแมปนิดนึง เจอละ เจอละ เจอทางละ
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
ไม่ได้เล่นนาน อันนี้หนึ่งไฮ โล อ๋อ นี่เกียร์ห้าอยู่นี่
เตรียมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
ทำไมเครื่องมันแปลกๆวะ มันเป็นทางดอยหรือเปล่ามันเลยบืน บืนอ่ะ เหมือนเครื่องยนต์เวลามันลงดอยแล้วมันผ่อนเอง เหมือนกับว่าถ้าเป็นหิมะอ่ะ ถ้าจะให้มีหิมะตกต้องขับผ่านที่เป็นประกายประกาย เท่าที่ดูตัวอย่างใน YouTube ช่องหลักมันมานะ You can pass bypass เพราะว่าเราไม่ได้บรรทุกอะไรมาก็ไม่ต้องเข้าด่านช่าง แต่ทำไมเราตีรถเปล่าแล้วมันเหยียบได้เท่านี้อ่ะ มันควรจะได้เร็วกว่านี้นะ
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา ใช้ทางออกด้านขวา ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
เนี่ย เอ้า ก็มันสว่างแล้วจะให้เปิดไฟทำหอกอะไรล่ะ โดนปรับอีกอะ อะไรวะ
เลี้ยวขวา เตรียมเลี้ยวขวา
เข้าทางไหนเนี่ย
เลี้ยวขวา
เออ อย่าดับ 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 มีไหน ลึกลับซับซ้อน นี่ผมไม่ได้หมุนมันนะ มันเป็นแบบพื้นผิวอะ พวงมาลัยมันก็หมุนเองตามพื้นผิว อันนี้เขากด เรากดรับงานไปแล้วใช่ไหม
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
เรารับไอเทเลอร์ได้เลย เอ้า เรา เราต้องเอาตูดเข้ามา <laughs> ชน มันเกียร์ห้า ปุ่มไหนว่าลืมไปละ อ๋อ ผมรู้ละ จะไปเอาหิมะได้ที่ไหน อันนี้ใช่ไหม ไอ้ที่มันวนๆนี่ใช่ไหม คือตอนเนี้ยติดปัญหาที่ว่ามันไม่ ปักหมุดจุดหมาย ที่เราจะไปส่งให้ แต่ผมเดาว่า อาจจะต้องเข้าไปในวง นี้ก่อน เพื่อให้หิมะมันตก แล้วปลายทางถึงจะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าพอเปิดแมปขึ้นมา เนี่ย มันบอกว่าให้ set waypoint to design portal design portal คืออะไร อันนี้เดาไปเรื่อยนะ อ่ะ ลองดู
เริ่มต้นนำทาง ชิดขวา
ยังไม่ถึง
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เนี่ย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 หิมะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เข้าทางไหนดีเนี่ย แล้วไงต่อ นี่ไง แล้วก็ดับเครื่อง แล้วก็มันบอกว่ากด enter เพื่อเข้าวาร์ป อันนี้ไม่ได้
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
อันนี้มันไม่ได้นอนนะ นี่ไง เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ มันต้องเข้าวาร์ปมาในเมืองของมัน อันนี้มันเป็น map คริสต์มาส แล้วก็มาส่งในเมืองคริสต์มาส เพราะว่าถ้าจะให้หิมะตกทั้งเมืองเนี่ย มัน render มันจะ render เยอะเกินไป มันก็เลยกลายเป็นเมืองหิมะเล็ก
เริ่มต้นนำทาง
ๆ รู้เรื่อง ของยังอยู่ แล้วถ้าจะให้หิมะตกล่ะ อาจจะต้องปรับตรงเปอร์เซ็นต์ที่ฝนมันจะตกหรือเปล่า ไปที่ System Option แล้วก็ตรง Gameplay แล้ว Rain Probability เนี่ย ลองปรับเป็นร้อยสิ มันจะเป็นฝนหรือเป็นหิมะ รอสักครู่ อ้าว ไม่ได้ใส่เกียร์ นี่ไง ตกละ ตกละ เริ่มตกละ นี่ไง โอ้โห เกมมีหิมะแล้วจ้า
เตรียมเลี้ยวขวา
โอ้ ขวาไหน ขวาไหน น่าเนี่ย แต่เป็นหิมะแบบเฉพาะฤดูหนาวเท่านั้น
เลี้ยวขวา
ถ้าคุณอยากเล่นหิมะ โอ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น ปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝน เปิดปัดน้ำฝน มันไม่ออโต้อะ เออ นี่เห็นไหม หิมะสมจริงมาก ไม่เป็นน้ำ ไม่เป็นน้ำเหมือนมอด <laughs> ใครอยากเล่นหิมะก็เล่นช่วงนี้นะ ยังไม่อะยังหาไม่เจอว่า
เตรียมเลี้ยวซ้าย
หิมะมันจะตกถึงเมื่อไหร่ ไอเมืองหิมะเนี่ยมันจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ อีเวนต์เนี่ย
เลี้ยวซ้าย
ไม่มีรถสักคันเลย เหงามาก ถามว่าถนนมันลื่นไหม ตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่ามันลื่นนะ ยังรู้สึก
เตรียมเลี้ยวขวา
ยังรู้สึกหนึบอยู่ เตรียมเลี้ยวขวา ถนนนี้เป็นของเรา
เลี้ยวขวา
ไม่มีใคร ไม่มีใคร จำฉันให้ดีอย่างเดิม รู้สึก รู้สึกลื่นละ ตอนนี้รู้สึกลื่นละ อ่า ชนไปหนึ่งแมตช์ ลื่น ลื่น ลื่นอยู่ ไม่ยอมถอนเกียร์ครับ เปลืองน้ำมัน ไม่มีสักคันจริงๆนะเนี่ย รถชาวบ้านชาวเบิร์ดไม่มีสักคัน ไฟแดงมีไหม ไม่มี มีคน มีคนเล่น มีคนเล่นสเก็ตแต่ไม่มีรถวิ่ง มีรถจอด มีรถจอดข้างทาง โอ้ ร้านนี้สวยนะ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
ร้านเมื่อกี้ มี มีเตาผิง เห็น เห็นเตาผิงอยู่ข้างใน เฮ้ย มันเป็นร้านเหมือนกันหมดเลยเว้ย
เลี้ยวซ้าย
มันใช้โมเดลเดียวกัน ขี้เกียจ เดี๋ยวเกม render เยอะ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
ไหนอะ ถึงยัง ซ้ายไหน
เลี้ยวซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายจากนั้นเลี้ยวซ้ายยังไงวะ ทาวน์สแควร์
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่ ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
เออ รู้แล้วนะ ไม่มีให้ถอยจอด ถอยจอดไม่ได้ มีจอดตรงๆกับจอดเลย
เลี้ยวซ้าย
เออเออเออ อันไหนวะ อ๋อ นี่เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง กึ่งเหนี่ย ออกขวานิดนึงเพราะว่าเทรลเลอร์ไม่ตรง เทรลเลอร์ไม่ตรงช่อง เออ เลยเห็นไหม ถอยนิดหน่อย เปาะ เบรก เอาตรงนี้แหละ อ่า เอ้า มันจะแค่เป็นภาพปกซะหน่อย ไม่ทันละ กด continue นี่ไหม มันก็จะคืบหน้าละ หนึ่งทับห้า Unique Depot น่าจะเป็นไม่ต้นทางหรือปลายทางที่ต่างกัน แต่ละเมืองให้ต่างกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ